วันนี้พี่ด้าออกมาข้างนอกนะคะ นี่ แต่ทำไมเดินไม่ได้เหรอลูกฮะแม่ใส่เสื้อให้ดูหิมะมาด้วยค่ะหิมะออกมาด้วยไปพี่ด้าไปดูหิมะที่ลูกปะ วันนี้พาหิมะกับแพนด้าออกมาข้างนอกส่วนเจ้าก๋วยจั๊บเขาอยู่ข้างนอกอยู่แล้วนะไปพี่ด้าไปดูพี่ม้าเร็วลุกเร็วๆ หิมะยังเดิน อ่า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  พี่หมีดูน้องพี่หมีคุมน้องไว้ค่ะพอดีว่ามันจะมีหมาที่แคมป์นะคะแต่พี่หมีเนี่ยค่ะพี่หมีเขาจะอารักขาน้องทุกคนพี่ด้าไปไม่เป็นเลยค่ะแพนด้าด้าด้า <laughs> หิมะมานี่ลูกหิมะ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 ไม่ไปลูกไม่ไป เอ้าเอ้ากลัวทุกคนหิมะกลัว <laughs> เสียงรถค่ะเห็นไหมคะ เห็นแพนด้าไหมคะทุกคน เห็นไหมนางไม่เข้าไม่ออกหรอกค่ะสองคนนี้เขาไม่ค่อยจะออกไปไหนหรอกค่ะจะเข้าห้องอย่างเดียวนะเห็นไหมคะน้องลิศออกด้วยไหมลูกดูนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่จะเปิดประตูนะคะเดี๋ยวพี่มากับพี่ด้าดูที่เขารีบวิ่งเข้าห้อง <laughs> มาเข้ามาเข้ามาไปพี่ด้าเข้าไปเร็วไป เห็นไหมคะ แม่เปิดประตูอ่ะนางไม่เข้าอ่ะนางไม่ออกหรอกค่ะทุกคนวิ่งเข้าห้องเลยโอ้ยไปเอาเข้าไปเดี๋ยวแม่ถอดเสื้อให้เข้าไป น้องลิศออกไหมคะลูกอลิศออกไหมคะ ไปเข้าไปร้อน แค่เนี้ยออกมาชมแค่เนี้ย ไป อ่าแม็กน้ำออกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะแม่ถอดเสื้อให้ <laughs> อ๋อพี่ด้าไม่อยากออกข้างนอกเหรอลูกนะนะ โอ้โหไม่อยากออกทุกคนพี่ด้าไม่อยากออกนะ นะมาแม่ถอดเสื้อมาลูกมามาอ่ะไม่ออกเดี๋ยวมาเช็ดตัวมาล้างขาเนาะ อ๋อเห็นไหมพี่ด้ารู้แล้วใช่ไหมลูกข้างนอกอันตรายเมื่อกี้เสียงรถบื้นไงค่ะทุกคนวิ่งกระจูดเข้าเลยและอลิสล่ะคะอลิสยิ่งไม่ออกเลยนะคะเพื่อนๆอ่าน้องอลิสอลิสคะอลิสคะอลิสยิ่งไม่ออกเลยนะคะ เนาะเออน้องพี่แพนด้าก็ไม่ออกนะลูกเนาะเนาะ เออพี่ด้าไม่อยากออกมามาถอดเสื้อพี่ม้ามาถอดเสื้อนะลูกเนาะ มาแค่นี้แหละลูกออกข้างนอกอันตรายเห็นไหมคะจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยให้นางออกหรอกนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือแบบว่า อ่ะดูอ้า พี่ฟ้ายิ่งกลัวเลยค่ะทุกคนมาพี่ด้ามาถอดเสื้อมาลูกมา ด้ามาถอดเสื้อเนาะมาออกมาลูกมา <laughs> น่าสงสารค่ะทุกคนเอ้ยตัวแข็งทื่อเลยโอ้ย ตัวแข็งทื่อเลย ตัวแข็งทื่อเลยอ่ะอ่ะถอดถอดเสื้อ ถอดเสื้อครับ แค่นี้เอง แค่นี้เองโอ้ย มา หาแม่ดูดิ สวัสดีนะคะแพนด้ามาทักทายวันหยุดครับแพนด้าไม่อยากออกนอกอ๋อไม่ออกแล้วเนาะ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  เออเออไม่ออกแล้วอย่าบ่นแม่เนาะเออเออแม่ไม่ให้ออกแล้วแม่ให้ออกแล้วเนาะอ๋อพี่ด้าอยากอยู่ในบ้านเหรอลูกเนาะ เอออยากอยู่ในบ้านเนาะ เออข้างนอกอันตรายนะลูกเนาะเนาะ เนาะ เออข้างนอกอันตรายพี่ด้าไม่อยากออกนอกบ้านเนาะ เนาะ เห็นไหมคะพี่ด้าคนเก่งพี่ด้าไม่ออกนอกบ้านแล้วเนาะ อืมเดี๋ยวน้องไปไหนอะลูกน้องซานต้าไปไหน ซานต้าไปไหนนะพี่ด้าไปตามซานต้ากับแม่ไหมลูกไปปะ อ่ะโอ้พี่ด้ากลัวเหรอลูกเนาะ กลัวกลัวนอกบ้านค่ะทุกคนนางกลัว ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามแพนด้านะคะไปก่อนนะคะพี่ด้าไปก่อนนะครับ